สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานะครับแน่นอนว่าคนที่ติดตามข่าวก็ยังคงลุ้นนะครับว่าทางออกของเรื่องนี้หรือจุดจบของเรื่องนี้เนี่ยจะจบลงยังไงบนโต๊ะเจรจา JBC หรือที่ศาล ICJ หรือศาลโลกซึ่งฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาไปร้องอยู่ฝ่ายเดียวนะฝั่งเราเนี่ยก็เลยยืนหยัดอยู่ใน หลักการทวิภาคีนะครับแล้วก็มีการเดินสายเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนี่ก็ไปร่วมหารือกับทั้งทางเวียดนามนะแล้วก็รวมไปถึงการฝึกร่วมฝึกผสมต่างๆระหว่างไทยกับอย่างเช่นมาเลเซียสหรัฐ นานาชาติอื่นๆนะก็มีการสอบถามถึงเรื่องพิพาทที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันจะมีทางออกอะไรยังไงบ้างเราก็ได้เน้นย้ำจุดยืนไปว่าเราไม่ต้องการให้มีความรุนแรง นะฝั่งกัมพูชาเขาก็เดินเกมแบบนี้เหมือนกัน แขกต่างประเทศแขกต่างบ้านต่างเมืองมาเขาก็จะเอาข้อมูลชุดๆเดียวกันเนี่ยป้อนไปให้บอกว่าเราเนี่ยบุกรุกและสังหารทหารเขาเสียชีวิต ข้อมูลจากนี้ต่อไปเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่หลายคนอาจจะทวงถามและสงสัยนะครับมันเป็นภาพรั้วกั้นปราสาทตาเมือนธม วันนี้เนี่ยสามปราสาทก็กลายเป็น พื้นที่ที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งหรือพื้นที่พิพาทแม้ว่าทางกองทัพไทยของเราจะยืนยันมาตลอดนะครับว่ามันเป็นของเรา แต่กัมพูชาเขาก็เคลมว่าเป็นของเขาเหมือนกันอย่างเช่นปราสาทตาควายเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยในส่วนของปราสาทตาเมือนธมเป็นอีกหนึ่งปราสาทที่เป็นจุดหมายสำคัญเป็นหมุดหมายสำคัญและเป็นที่หมายปองของประเทศเพื่อนบ้านเราคือกัมพูชา ภาพนี้ครับพลโทกนก เนตระคเวสนะอดีตแม่ทัพภาคที่2เนี่ย และอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเนี่ยซึ่งเคยรับหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลชายแดนไทยและกัมพูชานะครับ ยืนยันบอกว่าทั้ง3ปราสาทนี่อยู่ในเขตของประเทศไทย ต้องยึดตามแผนที่กองทัพไทยคือแผนที่1:50,000 ซึ่งมีหลักฐานเป็นภาพถ่ายชัดเจนคือภาพนี้ เนี่ยถ่ายขึ้นเมื่อปี 51 จะเห็นนะครับในภาพนี้มีรั้วกั้นแนวชายแดน โดยทหารไทยเนี่ยเป็นคนที่ถือกุญแจเปิดและปิดตามเวลาหากนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาจะขึ้นมาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมสุรินทร์เนี่ย จะต้องมารับบัตรคิวก่อนผ่านขึ้นไปเที่ยวบนปราสาท เนี่ยครับภาพนี้พลโทกนกบอกว่าผมได้ถ่ายภาพร่วมกับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของกัมพูชาและผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่4ในสมัยนั้น ซึ่งได้ถ่ายภาพนี้ไว้ในวันที่13สิงหาคม 2551 ซึ่งยืนอยู่ที่รั้วทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมฝั่งประเทศไทยมีภาพของพลโทเจียมอนซึ่งเป็นผบ.ภูมิภาคทหารที่4พลตรีกนกผบ.กองกำลังสุรนารียศในขณะนั้น พลเอกเนียงพาดรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและพลตรีสไลดึกยศในขณะนั้น ภาพนี้ถูกถ่ายไว้เป็นหลักฐานอย่างชัดเจนว่า มันมีรั้วกั้น แล้วหลายคนถามใช่ไหมครับว่าอ้าว แล้วรั้วกั้นหายไปไหน หายไปได้ยังไง รายงานข่าวระบุนะครับว่าสำหรับรั้วกั้นแนวชายแดนปราสาทตาเมือนธมที่ทุกคนเห็นอยู่ในภาพเนี่ย มีการรื้อถอนหลังการสู้รบเมื่อปี 54 เนื่องจากว่ารัฐบาลในขณะนั้นคือรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีนโยบายรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คือมีนโยบายในการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของไทยและกัมพูชาเพื่อลดความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนและส่งเสริมการท่องเที่ยว จึงมีการรื้อรั้วนี้ออกไปครับ คำถามที่หลายคนถามใช่ไหมครับรั้วนี้ถูกรื้อในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เหตุผลที่เอามารื้อรั้วก็คือ ต้องการฟื้นความสัมพันธ์หลังจากมีศึกชิงเขาพระวิหารกันไป รื้อทิ้งซะ ส่วนเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้น่ะ เราก็ไม่รู้ พลโทกนกเคยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการสืบสวนความจริงของทางเนชั่น ยืนยันนะครับในบทสัมภาษณ์นี่คือยืนยันเลยว่าปราสาทตาเมือนธมปราสาทสามหลังสมัยที่ตนเองอยู่นี่คือทำหน้าที่ในการควบคุมจุดนี้คือเป็นผู้ถือกุญแจ ในการที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือทหารฝั่งกัมพูชาขึ้นลงนี่ต้องมารับตั๋วหรือบัตรคิวนั่นเองในการขึ้นเที่ยวชมปราสาท พอรื้อรั้วไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยอิสระสำหรับนักท่องเที่ยวฝั่งเขาหรือทหารฝั่งเขาที่ขึ้นมาอยู่บนปราสาทและวันนี้เนี่ยก็มาแสดง นะครับท่าทางแสดงการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เมื่อก่อนเนี่ยจะขึ้นเนี่ยนะครับพลโทกนกบอกต้องมาขออนุญาตผมนะมันมีประตูมีรั้วกั้นทำรั้ว2ชั้นเลยแล้วใส่กุญแจเปิดปิดคุมเวลาขึ้นและเวลาลงนะตอนนี้เนี่ยมันหายไปแล้วนะครับแต่วันนั้นเนี่ยท่านไม่ได้บอกในบทสัมภาษณ์เนี่ยว่าหายไปในช่วงใคร สมัยใครรัฐบาลใครแต่วันนี้ชัดเจนว่าคืออยู่หายไปในสมัยช่วงรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นะครับพอมันหายไปแบบนี้เนี่ย ก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนสงสัยว่า ตัวของพลโทกนกเนี่ยนะครับเคยอยู่ที่ชายแดนมา กองทัพของกัมพูชาหรือทหารของกัมพูชาเนี่ยมีความไว้เนื้อเชื่อใจได้แค่ไหนนะครับพลโทกนกเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวันที่8มิถุนายนปี68นะก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนะผ่านทางเนชั่นเนี่ย พลโทกนกบอกว่าผมเนี่ยอยู่ชายแดนไทยและกัมพูชามาตลอดทั้งชีวิตในการรับราชการทหาร คืออยู่กับทหารกัมพูชามานานโดยเฉพาะกับพลโทสไลดึกนี่พลโทสไลดึกนี่เป็นนายทหารนะครับคีย์แมนคนสำคัญที่คุมกำลังของฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะบริเวณชายแดน นะแล้วก็เป็นขุนพลข้างกายที่ฮุนเซนเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจด้วยทหาร เนี่ยครับพลโทกนกบอกว่าผมเนี่ยรู้จักเขาดีเลยคือพลโทสไลดึกนะครับเพราะตอนเขาพระวิหารเนี่ยเคยเจรจากัน เจรจาวันเจรจาเนี่ยก็ตกลงรับปากรับคำกันดีนะแต่หลายเรื่องก็ทำไม่ได้จริง นี่ครับนี่คือในส่วนของปราสาทตาเมือนธมนะการรื้อรั้วหรือประตูทิ้งในวันนั้นเนี่ยนำมาซึ่งปัญหาในวันนี้ และก็ไม่ใช่แค่เรื่องปราสาทยังกลายเป็นเรื่องลุกลามไปถึงช่องบกอีกต่างหาก จากช่องบกก็กลายมาเป็นการสั่นคลอนทั้งประเทศเพราะ ภาวะผู้นำของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ดูถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดทำหน้าที่ไปแล้วจากกรณีคลิปเสียงนี้ แม้ว่าทางพรรคเพื่อไทยเองหรือทางรัฐบาลเองจะมีความมั่นใจ ว่าจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ก็ตามแต่หลายฝ่ายนักวิเคราะห์หลายๆคนก็มองว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากเหมือนกัน เพราะสถิติย้อนไปดู ของพรรคเพื่อไทยผู้นำของพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายก็ดีคุณยิ่งลักษณ์ก็ดีคุณเศรษฐาคุณสมัครต่างๆล้วนแล้วแต่ตกม้าตายจากคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ ถูกประหารโดยศาล รัฐธรรมนูญทั้งสิ้น คุณอุ๊งอิ๊งเองก็จึงมีเปอร์เซ็นต์สูงถ้าเราไปย้อนดูตามสถิติ นี่คือเรื่องของปราสาทนะครับทีนี้ ข้อมูลฝ่ายความมั่นคงที่ออกมาล่าสุดก็น่าสนใจ ถือว่าน่าสนใจมากอย่างที่ทุกคนทราบดีถ้าใครตามข่าวตอนนี้ประเทศไทยของเราเว้นว่างตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ ตามรายงานข่าวระบุบอกว่าเป็นการแช่แข็งเก้าอี้นี้เพื่อที่จะรอตัวของบิ๊กแก้ว หรือพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ เป็นเพื่อนรักเตรียมทหาร 21 รุ่นเดียวกับบิ๊กแดงซึ่งบางข่าวก็บอกว่าคือโควต้าของบิ๊กแดง นายทหารคนนี้บิ๊กแก้วนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะ เขมรเห็นชื่อหรือกัมพูชาเห็นชื่อนี่ก็ต้องจำชื่อได้อย่างแม่นยำเพราะเป็นอีกหนึ่งคีย์แมนคนสำคัญที่ วางแผนในการสู้ศึกสู้รบในสมัยเขาพระวิหาร หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นแผนจักรพงศ์ภูวนาถ มีการเตรียมการจะใช้แผนนี้ขึ้นมารับมือกับกัมพูชา เพราะสมัยเขาพระวิหารนี่บิ๊กแก้วนี่วางแผนนะครับแล้วตอนนั้นฝั่งกัมพูชานี่ราบเป็นหน้ากองและย่อยยับในศึกเขาพระวิหารไป นี่เป็นการปัดฝุ่นเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมรอตัวของบิ๊กแก้วซึ่งเป็นสายตรงของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์หรือบิ๊กแดง ทีนี้ อย่างที่เราทราบกันดีข่าวหลายคนคงเห็นในโซเชียลไปนะครับที่ปราสาทตาควาย มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีการเผชิญหน้ากันของมวลชนทั้งสองฝั่ง ทีนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังเดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวกันโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวฝั่งกัมพูชาเป็นร้อยนะครับที่เดินทางไปโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ยไปเที่ยวชมปราสาทตาควายบรรยากาศเนี่ยก็คึกคักนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมปราสาทเนี่ยมีทั้งคนไทยและคนกัมพูชา นักท่องเที่ยวกัมพูชามาเที่ยวชมปราสาทนะลูกเด็กเล็กแดงทั้งแม่ชีพระสงฆ์นักธุรกิจก็เดินทางมาท่องเที่ยวกันหลายคนนะครับที่สำคัญคือพอมาเที่ยวเนี่ยมีการพกเงินสดหรือที่ฝั่งกัมพูชาเขาเรียกว่าเงินเรียวเนี่ย พกเงินเรียวมาด้วยนะพกมาเป็นฟ่อนๆนะเดินแจกให้กับกลุ่มทหารนะครับเอาเงินมาแจกให้กัมพูชาและทหารไทยบางคนก็ได้นะเห็นว่าได้ประมาณคนละ 2,000 เรียวตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ16 บาทนะก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นในมุมมองของเขานะได้คนละ16 บาทเนี่ยบางคนก็ให้ลูกอมก็มีนะ ให้ลูกอมสองห่อเป็นการให้กำลังใจทหารของกัมพูชาเขา นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับที่สำคัญคือ ตัวของปราสาทเนี่ยมันจะ ยังไงต่อนะฝั่งเราก็ยืนยันว่าเป็นของเราฝั่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาขึ้นฟ้องศาลโลกแล้วก็ขึ้นไปแล้วด้วยแถมบอกนานาชาติต่างๆว่าคือของเขานะ ต้องรอดูท่าทีของรัฐบาลไทยในการรับมือครับ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ